คุณเคยคิดไหมว่าป้าภารโรงที่ทำความสะอาดในสำนักงานจะพูดได้ถึง7ภาษา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นทำให้ทั้งบริษัทต้องตกตะลึง วันรุ่งขึ้นประธานตัดสินใจทำบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด อยากรู้ไหมว่าเขาทำอะไร ดูจนจบแล้วคุณจะได้รู้ว่าความสามารถของป้าภารโรงไม่ใช่แค่การพูดหลายภาษา แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ทุกคนในบริษัทต้องรู้ ประธานของบริษัทแห่งหนึ่งเดินไปในโถงทางเดินที่กว้างขวางของสำนักงาน แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างกระจกบานใหญ่ เขามองไปที่ป้าภารโรงที่กำลังทำความสะอาดพื้น เธอสวมเสื้อผ้าภารโรงสีฟ้าอ่อนและถุงมือยางสีเขียว ในขณะที่ป้ากำลังเช็ดพื้นเขาสังเกตเห็นว่าเธอกำลังพูดคุยกับพนักงานในภาษาอังกฤษ ประธานรู้สึกแปลกใจ ทำไมป้าภารโรงถึงพูดภาษาอังกฤษได้ เขาเดินเข้าไปใกล้และเงียบๆยืนฟัง ป้าภารโรงพูดกับพนักงานอีกคนเป็นภาษาเยอรมัน ประธานเริ่มรู้สึกตื่นเต้นและสงสัย ป้าภารโรงไม่ใช่แค่ทำงานในสำนักงานแต่เธอพูดได้ถึง2ภาษา เขามองไปที่เธออย่างใกล้ชิด แล้วเธอก็พูดภาษาอื่นต่อ ครั้งนี้เป็นภาษาฝรั่งเศส เธอพูดอย่างคล่องแคล่วเหมือนเจ้าของภาษา และเมื่อพูดจบ เธอยิ้มอย่างอ่อนโยนและกลับไปทำงานต่อ ประธานยืนมองเธออย่างไม่เชื่อสายตา เขาไม่เคยเห็นป้าภารโรงคนนี้ในแบบนี้มาก่อน วันรุ่งขึ้น เขาตัดสินใจทำสิ่งที่ทำให้ทุกคนในบริษัทตกใจ เขาเรียกประชุมพนักงานทั้งบริษัทในห้องประชุมใหญ่ ทุกคนเข้ามานั่งที่โต๊ะ ในขณะที่ประธานยืนอยู่หน้าห้องประชุม เขามองไปที่ทุกคน จากนั้นเขาหันไปหาป้าภารโรง วันนี้ฉันจะทำให้ทุกคนในบริษัทได้เห็นอะไรบางอย่างที่พวกคุณไม่เคยเห็นมาก่อน ป้าภารโรงเดินขึ้นไปที่หน้า ประธานพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทุกคนในห้องนี้ต้องการเรียนรู้จากป้าภารโรงคนนี้ บรรยากาศในห้องเริ่มหนักแน่นขึ้น พนักงานต่างมองหน้ากัน พวกเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วในทันใด ป้าภารโรงเริ่มพูด เธอพูดในภาษาญี่ปุ่น ทุกคนในห้องตกใจ ไม่มีใครคาดคิดว่าเธอจะพูดได้มากขนาดนี้ ประธานยิ้ม เขารู้แล้วว่าเขาทำการตัดสินใจที่ถูกต้อง ป้าภารโรงพูดต่อ คราวนี้เป็นภาษาเกาหลี เสียงของเธอดังก้องไปทั่วห้องประชุม พนักงานบางคนเริ่มหันไปมองกัน หลายคนไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ขณะที่ป้าภารโรงยังคงพูดในภาษาที่แตกต่างกัน ทุกคนในห้องต่างตะลึง ทำไมป้าภารโรงคนนี้ถึงเก่งกาจขนาดนี้ บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียด และทุกคนก็เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่คาดคิด สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่แค่การสื่อสาร มันคือการเปิดเผยตัวตนที่ซ่อนอยู่ สิ่งที่ทุกคนในห้องเห็น คือลักษณะของความเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร ประธานมองทุกคนในห้อง บางครั้ง ความสามารถที่เราเห็นภายนอก ไม่ใช่สิ่งที่เราเข้าใจทั้งหมด และในช่วงเวลานั้น ทุกคนในห้องเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เมื่อทุกคนเริ่มคุยกันเองในห้อง ป้าภารโรงยิ้มบางๆที่มุมปาก เธอไม่ได้เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำความสะอาด เธอเป็นมากกว่านั้น ในสายตาของประธาน เธอคือคนที่มีคุณค่าและความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนใคร และตอนนี้ สิ่งที่เขาทำคือการยกย่องและเคารพในตัวตนของเธอ ในฐานะที่เธอไม่ใช่แค่คนทำงาน แต่เป็นอัจฉริยะที่ซ่อนตัวอยู่ในสำนักงานแห่งนี้ทุกคนในห้องยังคงนั่งเงียบ พวกเขาพยายามทำใจให้เข้าใจสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ป้าภารโรงยิ้มให้กับทุกคน เหมือนเธอรู้ว่าเธอได้เปิดเผยบางสิ่งที่อาจทำให้ทุกคนต้องคิด ประธานเริ่มพูดต่อ วันนี้เราจะไม่มองเธอแค่ในฐานะภารโรง แต่เราจะมองเธอในฐานะคนที่มีคุณค่ามหาศาล และเราจะให้โอกาสเธอในการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เธอเคยทำมา พนักงานบางคนเริ่มหันมามองป้าภารโรงด้วยความเคารพ บางคนยังคงไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่ได้เห็น ประธานมองไปที่ป้าภารโรง วันนี้ เราจะให้ป้าภารโรงทำหน้าที่สำคัญในบริษัทนี้ เธอจะเป็นที่ปรึกษาในด้านการสื่อสารระหว่างประเทศ และช่วยเรากำหนดทิศทางในการขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ ทุกคนในห้องตกตะลึง พวกเขาไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่สิ่งที่ประธานพูดทำให้ทุกคนรู้สึกถึงพลังบางอย่างในตัวป้าภารโรง การตัดสินใจของประธาน ไม่ได้เป็นแค่การยกย่องความสามารถของเธอ แต่ยังเป็นการยอมรับว่า บางครั้ง สิ่งที่เราไม่คาดคิด อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในขณะที่ป้าภารโรงยืนอยู่หน้าห้อง เธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้รับการยอมรับขนาดนี้ แต่ตอนนี้ เธอรู้ว่าเธอมีความสามารถที่ไม่สามารถมองข้ามได้ และในที่สุด ทุกคนในห้องก็เริ่มยอมรับเธอ ไม่ใช่แค่ในฐานะภารโรง แต่ในฐานะผู้มีความสามารถ ผู้ที่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่คนอื่นคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ป้าภารโรงยืนอยู่ตรงนั้น ในขณะที่ทุกคนในห้องเริ่มปรบมือให้กับเธอ เธอยิ้มบางๆ พร้อมกับความรู้สึกที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่ในใจลึกๆของเธอ เธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือผลจากความพยายามที่เธอไม่เคยเปิดเผย จากการเรียนรู้ในความเงียบ จากการใช้เวลาหลายปีในห้องทำงานเล็กๆ ที่เธอซ่อนตัวจากสายตาของคนอื่น และเมื่อทุกคนเริ่มพูดถึงเธอในทางที่ดี เธอไม่รู้สึกภูมิใจเกินไป เพราะเธอรู้ดีว่า เธอยังมีเรื่องที่ต้องทำให้ดีขึ้น และเธอก็ไม่อยากให้ใครมองเธอเป็นเพียงแค่เครื่องมือ ที่ทำงานให้กับองค์กร แต่เป็นคนที่มีตัวตน ที่สามารถมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ป้าภารโรงหันไปมองประธาน ที่ยืนอยู่ข้างๆเธอ เขายิ้มให้เธออย่างอบอุ่น คุณทำได้ดีมาก ประธานพูด วันนี้ คุณได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ไม่เคยถูกเปิดเผย และนี่คือการเริ่มต้นที่สำคัญ ป้าภารโรงพยักหน้า รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง ไม่เพียงแค่ในตัวเธอ แต่ในมุมมองของทุกคนในห้อง เธอกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตครั้งใหญ่ของบริษัท แต่ในใจเธอ ก็ยังมีคำถามที่ยังค้างคา เธอจะสามารถรักษาความเป็นตัวของตัวเองได้หรือไม่ ในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวังจากคนรอบข้าง การเปลี่ยนแปลงนี้ จะนำมาซึ่งอะไรบ้าง เธอไม่รู้ แต่เธอแน่ใจอย่างหนึ่ง ทุกก้าวที่เธอก้าวไปข้างหน้า จะเป็นก้าวที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ และเธอพร้อมแล้ว ที่จะทำให้โลกได้เห็น ว่าใครคือป้าภารโรงที่พูดได้7ภาษา และใครคือคนที่มีศักยภาพมากกว่าที่ใครๆคิด ป้าภารโรงยืนนิ่งอยู่ในห้องประชุม เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุนไปชั่วขณะ เสียงปรบมือจากพนักงานค่อยๆเบาลง และบรรยากาศเริ่มกลับมาสงบอีกครั้ง ในหัวของเธอเต็มไปด้วยความคิดมากมาย การยอมรับจากทุกคนทำให้เธอรู้สึกภาคภูมิใจ แต่ก็รู้ดีว่า การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ ไม่ได้มาง่ายๆ เธอต้องพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็น ไม่ใช่แค่ในวันนี้ แต่ในทุกๆวันข้างหน้า ประธานเดินเข้ามาใกล้เธอ และยิ้มให้ คุณไม่เคยทำให้ผมผิดหวัง วันนี้คุณได้แสดงให้เราเห็นถึงความสามารถที่ไม่ธรรมดา คุณจะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนบริษัทไปข้างหน้า ป้าภารโรงพยักหน้า รู้สึกถึงน้ำหนักของคำพูดนั้น แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้เธอรู้ว่า การเดินทางครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้น เมื่อพนักงานเริ่มกลับไปทำงานตามปกติ ป้าภารโรงก็หันไปมองออกไปนอกหน้าต่าง เธอมองเห็นท้องฟ้าสีคราม แสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาในห้อง เธอคิดถึงชีวิตที่เคยเป็นอยู่ ก่อนที่เธอจะพูดภาษาอื่นๆได้ ก่อนที่เธอจะกลายเป็นที่รู้จักในบริษัท แต่ตอนนี้ เธอกำลังจะเริ่มต้นบทใหม่ เธอรู้ว่ามันจะไม่ง่าย แต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกอย่าง เพราะเธอไม่ใช่แค่ป้าภารโรงที่ทำความสะอาด เธอคือผู้หญิงที่สามารถพูดได้7ภาษา และเธอพร้อมที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่า เธอมีความสามารถมากกว่าที่ใครๆคิด ในวันนั้น ป้าภารโรงตัดสินใจ ว่าเธอจะไม่หยุดแค่เพียงการเป็นภารโรง แต่เธอจะก้าวไปสู่การเป็นผู้มีอิทธิพล ในโลกที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ที่เธอจะต้องคว้ามันมาให้ได้ และเธอก็เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ ด้วยความมั่นใจ ด้วยความหวัง และด้วยความตั้งใจที่ไม่ย่อท้อป้าภารโรงเริ่มเห็นเส้นทางใหม่ในชีวิตของเธอ มันไม่ใช่เส้นทางที่เธอเคยคิดว่าจะเดินมา แต่เมื่อเธอหันกลับไปมอง เธอรู้ว่าทุกขั้นตอนที่ผ่านมา ทุกคำพูดที่เธอได้เรียนรู้ ทุกภาษาที่เธอพูดได้ มันทำให้เธอเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น เธอยืนอยู่ที่ประตูของห้องประชุม และมองไปข้างหน้า ตอนนี้เธอรู้แล้วว่า เธอสามารถสร้างความแตกต่าง ไม่ใช่แค่ในที่ทำงาน แต่ในโลกใบนี้ ทุกคนเริ่มเห็นเธอในแสงใหม่ พวกเขาเริ่มถามหาเธอ ไม่ใช่แค่เพราะความสามารถในการพูดภาษา แต่เพราะความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเธอ ประธานเริ่มมอบหน้าที่ใหม่ให้กับป้าภารโรง เขาพูดว่าคุณจะเป็นหัวหน้าทีมที่ดูแลโครงการขยายธุรกิจไปต่างประเทศ ป้าภารโรงรู้สึกท้าทายและตื่นเต้น มันเป็นโอกาสที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่ในขณะเดียวกัน มันทำให้เธอรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้น เธอต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกความท้าทาย ต้องพร้อมที่จะนำทีมให้ไปสู่ความสำเร็จ ทุกวันในสำนักงาน เธอเห็นพนักงานเริ่มให้ความเคารพและยอมรับเธอ จากคนที่เคยทำงานเงียบๆอยู่หลังฉาก กลายเป็นผู้นำที่ทุกคนหันมามอง และเธอก็ไม่ลืมความรู้สึกตอนที่เธอยืนอยู่หน้าห้องประชุม การที่ทุกคนปรบมือให้เธอ ไม่ใช่แค่การยอมรับความสามารถของเธอ แต่มันเป็นการยอมรับความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง การเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ที่เธอไม่เคยคาดคิด แต่เธอก็พร้อมแล้ว ที่จะแสดงให้เห็น ว่าไม่มีอะไรที่เธอทำไม่ได้ เธอพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ไม่เพียงแต่ในสำนักงาน แต่ในชีวิตทุกๆด้าน และในทุกๆวันที่เธอตื่นขึ้น เธอจะไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่า ความสามารถที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่ในสิ่งที่เราทำ แต่ในความมุ่งมั่นที่เราเลือกเดินป้าภารโรงเริ่มเรียนรู้มากขึ้นทุกวัน เธอเข้าร่วมการประชุม และเริ่มพูดคุยกับทีมงานในหลายภาษา ไม่เพียงแต่ทำงานในบทบาทใหม่ที่ได้รับ แต่เธอเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเพื่อนร่วมงาน ทุกคนเริ่มเคารพเธอมากขึ้น ไม่ใช่แค่เพราะความสามารถในการพูดหลายภาษา แต่เพราะวิธีการที่เธอเข้าถึงทุกปัญหาด้วยใจที่เปิดกว้าง เธอเริ่มเป็นที่ปรึกษาให้กับหลายคนในบริษัท ไม่เพียงแต่ในเรื่องการขยายธุรกิจไปต่างประเทศ แต่ยังในเรื่องการทำงานเป็นทีม และการสร้างความสมดุลในชีวิตการทำงาน ป้าภารโรงไม่เคยคิดว่าจะมาถึงจุดนี้ แต่เธอก็รู้สึกถึงความพึงพอใจในสิ่งที่ทำ เธอไม่ได้เพียงแค่ทำงาน แต่เธอกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเอง และเปลี่ยนแปลงคนรอบข้าง แต่ในใจของเธอ ยังคงมีคำถามอยู่เสมอ เธอจะสามารถทำให้ทุกคนเห็นคุณค่าของการเป็นตัวของตัวเองได้หรือไม่ หรือจะมีวันหนึ่งที่เธอต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น เธอรู้ว่าไม่มีทางที่จะเดินทางนี้ได้อย่างราบรื่นเสมอไป แต่เธอก็รู้ว่าเธอพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่ง และเธอไม่กลัวที่จะล้มเหลว เพราะเธอรู้ดีว่า การล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ มันเป็นแค่การเริ่มต้นใหม่ ทุกวัน เธอเรียนรู้จากความผิดพลาด และเติบโตจากประสบการณ์ ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยากลำบากแค่ไหน เธอจะไม่หยุด เธอจะไม่ถอยหลัง เพราะเธอรู้ว่า เส้นทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือเส้นทางที่เราเลือกเดินเอง และไม่มีอะไรที่สามารถหยุดยั้งเธอได้ การเดินทางของป้าภารโรง มันไม่เพียงแค่เป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเธอ แต่มันคือการแสดงให้ทุกคนเห็น ว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าเราเชื่อในตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจป้าภารโรงเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งในตัวเอง เธอเริ่มกล้าที่จะพูดออกมา กล้าที่จะนำเสนอความคิด และกล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่เธอเชื่อ ไม่ใช่แค่ในบริษัท แต่ในชีวิตส่วนตัวของเธอด้วย เธอเริ่มเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากการตามใจคนอื่น แต่มาจากการยืนหยัดในตัวเอง และทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นทางที่ถูกต้อง ทุกวันในสำนักงาน เธอเห็นการเปลี่ยนแปลงในมุมมองของคนรอบข้าง พนักงานเริ่มมาหาเธอ ขอคำแนะนำในเรื่องต่างๆ ไม่ใช่แค่ในเรื่องงาน แต่ในเรื่องชีวิตส่วนตัวด้วย พวกเขาเริ่มมองเธอไม่เพียงแค่เป็นภารโรง แต่เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถและวิสัยทัศน์ และเมื่อเธอเดินไปในโถงสำนักงาน เธอรู้สึกถึงความเคารพจากทุกคน ทุกคนเริ่มมองเธอเป็นผู้นำ ไม่ใช่แค่เพราะภาษาที่เธอพูด แต่เพราะความมั่นใจและความจริงใจที่เธอมี บางครั้ง ป้าภารโรงก็นั่งคิด ว่าเธอเคยเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานเงียบๆในที่มุมมืดของสำนักงาน แต่ตอนนี้ เธอเป็นผู้ที่มีอิทธิพล และกำลังช่วยนำพาบริษัทไปข้างหน้า เธอรู้ว่าเส้นทางนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เธอก็พร้อมที่จะเดินต่อไป เพราะเธอเชื่อในตัวเอง และในสิ่งที่เธอทำ บางครั้ง สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การที่คนอื่นจะมองเห็นเราเป็นอะไร แต่เป็นการที่เรามองตัวเองว่าเป็นใคร และเรามีศักยภาพมากแค่ไหน ป้าภารโรงเริ่มเข้าใจ ว่าไม่ว่าชีวิตจะพาเธอไปที่ไหน เธอจะไม่หยุดที่จะเติบโต ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ หรือการเปลี่ยนแปลง เธอจะไม่ยอมให้สิ่งใดหยุดยั้งความฝันของเธอ และในตอนนี้ เธอรู้แล้วว่า เธอไม่ได้เป็นแค่ป้าภารโรง เธอเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถ และเธอพร้อมแล้วที่จะพิสูจน์ให้โลกเห็น ในขณะที่ป้าภารโรงยืนอยู่ที่หน้าต่างสำนักงาน มองออกไปเห็นโลกภายนอกที่กว้างใหญ่ เธอรู้สึกเหมือนทุกก้าวที่เธอเดินมานั้น เป็นก้าวที่เปลี่ยนแปลงไม่เพียงแค่ชีวิตของเธอ แต่ยังเปลี่ยนแปลงความคิดและมุมมองของคนรอบข้าง เธอไม่ใช่แค่คนทำความสะอาดในสำนักงานอีกต่อไป เธอเป็นที่ปรึกษา ผู้นำทีม และตัวอย่างของคนที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไร เธอสามารถเอาชนะมันได้ และเมื่อถึงช่วงเวลาที่เธอเรียกประชุมทีม ทุกคนในห้องก็ยอมรับความสามารถของเธอ พวกเขาไม่ได้แค่ฟังเธอพูด แต่พวกเขาต้องการฟัง และเรียนรู้จากประสบการณ์ของเธอ ป้าภารโรงเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เธอรู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่แค่การทำงานหนัก แต่เป็นการทำงานอย่างมีเป้าหมาย และทำในสิ่งที่เรารัก เธอเริ่มมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่แค่ในความสามารถของเธอในการพูดหลายภาษา แต่ในความสามารถของเธอในการนำพาทีมไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ การทำงานในบริษัทไม่ได้เป็นเพียงแค่การรับหน้าที่ แต่เป็นการที่เธอได้สร้างสิ่งที่มีค่าให้กับโลก และเธอก็รู้ว่า ไม่ว่าทางที่เธอเดินจะยากลำบากแค่ไหน เธอก็จะไม่ยอมแพ้ เพราะเธอเชื่อว่า ทุกๆก้าวที่เธอเดิน คือการเปลี่ยนแปลง การเดินทางของป้าภารโรง มันยังไม่จบ มันเพิ่งเริ่มต้น และเธอก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ไปสู่ความสำเร็จที่เธอไม่เคยฝันถึงมาก่อน พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย และทำให้โลกเห็นว่า ความสามารถที่แท้จริง ไม่ใช่แค่สิ่งที่เรามี แต่เป็นสิ่งที่เราพร้อมที่จะทำเพื่อผู้อื่น และเพื่อการเติบโตของตัวเอง ป้าภารโรงเริ่มเข้าใจว่าเส้นทางที่เธอกำลังเดินนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย เธอพบว่าการเป็นผู้นำไม่ใช่แค่การออกคำสั่ง แต่คือการเรียนรู้ที่จะรับฟังและเข้าใจความต้องการของคนรอบข้าง การเปลี่ยนแปลงในตัวเธอนั้นลึกซึ้ง เธอไม่เพียงแค่พูดหลายภาษา แต่เธอเริ่มพูดจากใจ และทำให้ทุกคนที่ร่วมงานกับเธอรู้สึกถึงความจริงใจ ทุกวันในสำนักงาน เธอเริ่มเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เคยคิดว่า พวกเขาจะไม่มีทางไปถึงจุดที่ต้องการ เพราะพวกเขามองไม่เห็นทาง แต่ป้าภารโรงกลับแสดงให้พวกเขาเห็นว่า ทางที่พวกเขาคิดว่าไม่อาจเดินไปได้ จริงๆแล้วมันอยู่แค่ข้างหน้า แค่พวกเขากล้าที่จะก้าวเดิน ในวันหนึ่ง เธอได้รับคำเชิญให้ไปพูดในงานสัมมนาเกี่ยวกับการพัฒนาองค์กร ทุกคนในห้องประชุมมองมาที่เธอ เธอยืนขึ้น และพูดด้วยเสียงที่มั่นใจ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นใคร หากเรามีความตั้งใจ และไม่ยอมแพ้ เราก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหน เสียงปรบมือดังขึ้น และเธอรู้ว่า เธอได้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว เธอได้สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น ให้พวกเขาเชื่อในตัวเอง และรู้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้ป้าภารโรงไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนหนึ่งในสำนักงาน เธอคือสัญลักษณ์ของความพยายาม ความตั้งใจ และการไม่ยอมแพ้ เธอรู้ดีว่า การเดินทางของเธอไม่จบแค่นี้ มันจะยาวไกล และเธอจะทำให้ทุกคนเห็น ว่าความสำเร็จไม่ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง แต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและการทำในสิ่งที่เชื่อป้าภารโรงยืนอยู่ในห้องประชุม เสียงปรบมือค่อยๆเบาลง แต่ในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ ความภาคภูมิใจในสิ่งที่เธอทำ ไม่เพียงแต่ในเรื่องงาน แต่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เธอได้สร้างขึ้นในตัวเองและคนรอบข้าง เธอไม่เคยคิดว่าจะมาถึงจุดนี้ ที่ทุกคนในห้องประชุมกำลังตั้งใจฟังเธอ แต่เธอรู้ว่า การที่เธอสามารถยืนตรงนี้ได้ ไม่ใช่แค่เพราะความสามารถทางภาษา หรือความรู้ที่เธอมี แต่เป็นเพราะความมั่นใจในตัวเอง และความจริงใจในการทำงาน ในวันนั้น เมื่อป้าภารโรงเดินออกจากห้องประชุม เธอรู้ว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ ที่ไม่ใช่แค่การทำงานในสำนักงาน แต่คือการสร้างผลกระทบที่ยั่งยืน การทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงคุณค่าในตัวเอง และให้พวกเขาเห็นว่า ไม่มีอะไรมาขวางทางคนที่ตั้งใจจริงได้ ในขณะที่เธอกลับไปทำงานในสำนักงาน เสียงของพนักงานเริ่มเปลี่ยนไป พวกเขาพูดถึงเธอในแบบที่แตกต่าง ไม่ใช่แค่ในฐานะภารโรง แต่ในฐานะผู้นำที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าความสำเร็จไม่จำกัด เธอเริ่มได้รับความสนับสนุนจากทุกคนมากขึ้น ไม่เพียงแต่ในเรื่องการทำงาน แต่ในทุกด้านของชีวิต เพราะเธอได้สอนพวกเขา ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหน คุณก็สามารถเป็นผู้นำได้ ป้าภารโรงไม่เคยคิดมาก่อนว่า การเดินทางของเธอจะไปไกลถึงขนาดนี้ แต่ตอนนี้ เธอก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่ยังคงรออยู่ และเธอรู้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายนอก แต่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตัวเธอเอง และเมื่อเธอเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เธอก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปด้วยป้าภารโรงเดินผ่านทางเดินสำนักงานด้วยความรู้สึกที่แตกต่างไปจากเดิม ตอนนี้เธอรู้ว่าเธอไม่เพียงแค่เป็นส่วนหนึ่งขององค์กร แต่เธอเป็นคนที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ พนักงานเริ่มทักทายเธอด้วยความเคารพ หลายคนเริ่มเข้ามาขอคำแนะนำจากเธอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือชีวิตส่วนตัว เธอรู้ว่าเธอกำลังทำสิ่งที่สำคัญ เธอไม่ใช่แค่คนทำความสะอาดอีกต่อไป เธอคือผู้หญิงที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง ทุกครั้งที่เธอพูด ทุกคำที่เธอพูดออกมา มันมีความหมาย และทำให้คนที่ได้ยินรู้สึกถึงพลังในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แม้ว่าบางครั้งเธอรู้สึกเหนื่อย เธอก็ไม่เคยคิดจะหยุด เพราะเธอรู้ดีว่า ทุกการพยายามในตอนนี้ จะช่วยให้เธอเข้าใกล้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เธอเผชิญกับความท้าทายใหม่ เธอก็กล้าที่จะเผชิญหน้าและเอาชนะมัน เธอเริ่มเข้าใจว่า การเดินทางของเธอไม่ได้จบลงแค่ในที่ทำงาน แต่มันจะส่งผลไปถึงทุกคนที่เธอได้พบเจอ ทุกคนที่เธอได้ช่วยเหลือ และทุกคนที่เธอได้แสดงให้เห็นว่า ไม่มีใครสามารถหยุดเธอได้ เพราะเธอไม่เคยยอมแพ้ ในวันหนึ่ง ป้าภารโรงได้รับการเสนอชื่อให้เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับรางวัล ในงานเฉลิมฉลองของบริษัท รางวัลที่เธอได้รับไม่ได้เป็นแค่การยอมรับในความสามารถทางภาษา หรือการทำงานหนัก แต่เป็นการยอมรับในความเป็นผู้นำ และความสามารถในการสร้างการเปลี่ยนแปลง เธอยืนอยู่บนเวที มองไปที่ทุกคนที่อยู่ในห้อง และรู้สึกถึงความภาคภูมิใจ ไม่ใช่แค่เพราะรางวัลที่เธอได้รับ แต่เป็นเพราะเธอได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากภายในตัวเรา และเมื่อเรามีความตั้งใจ ไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ ตอนนี้ ป้าภารโรงไม่ได้เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานในสำนักงาน เธอกลายเป็นตัวอย่างของคนที่ไม่เคยยอมแพ้ ที่มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงโลก และเธอรู้ว่า การเดินทางนี้ มันจะยังคงดำเนินต่อไป จนกว่าทุกคนจะเห็น ว่าไม่มีอะไรมาหยุดเธอได้ เพราะเธอเชื่อว่า ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นการทำสิ่งเล็กๆ ด้วยความตั้งใจ จนมันกลายเป็นความยิ่งใหญ่ในที่สุด ในที่สุดป้าภารโรงยืนอยู่บนระเบียงสำนักงาน มองไปที่เมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟในยามค่ำคืน เธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเอง ความรู้สึกภาคภูมิใจและความสงบที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน สิ่งที่เธอเคยกลัวที่สุด ตอนนี้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เธอเดินหน้าไปข้างหน้า เธอยิ้มให้กับตัวเอง คิดถึงทุกก้าวที่เธอได้เดินผ่านมา จากวันแรกที่เธอเริ่มทำงานในสำนักงาน จากวันแรกที่เธอเริ่มพูดภาษาที่ไม่คุ้นเคย จนถึงวันนี้ เธอกลายเป็นผู้หญิงที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตและโลกที่อยู่รอบตัว ในช่วงเวลานี้ เธอก็รู้ว่า การเดินทางนี้ไม่ได้จบแค่ที่นี่ มันเพิ่งเริ่มต้น สิ่งที่สำคัญคือการก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือความท้าทายมากมายแค่ไหน เธอเชื่อว่า ทุกความพยายามที่เธอทำจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ไม่เพียงแต่สำหรับตัวเธอ แต่สำหรับทุกคนที่เธอสามารถช่วยเหลือได้ และเมื่อเธอหันกลับไปมอง เธอเห็นตัวเองเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง ผู้หญิงที่ไม่เคยยอมแพ้ ที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่เพียงแต่ในโลกของการทำงาน แต่ในชีวิตของทุกคนที่ได้พบเธอ ป้าภารโรงรู้ว่า การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเริ่มต้นจากการเชื่อมั่นในตัวเอง และการทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน เธอรู้ดีว่า เส้นทางที่เธอกำลังเดินอยู่ มันจะพาเธอไปถึงจุดที่เธอสามารถบอกกับตัวเองได้ว่า ฉันทำสำเร็จแล้ว และเมื่อถึงวันนั้น เธอจะรู้ว่าการเดินทางนี้ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอ แต่คือการทำให้โลกใบนี้ ดีกว่าเดิม เพียงแค่เธอเชื่อและไม่ยอมแพ้ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ป้าภารโรงหันไปมองแสงดาวในท้องฟ้า เธอรู้ว่า อนาคตที่เธอสร้างขึ้น มันจะสดใส และไม่มีอะไรที่สามารถหยุดยั้งเธอได้ เธอพร้อมที่จะก้าวต่อไป อย่างมั่นใจ และเต็มไปด้วยความหวังที่ไม่สิ้นสุด